บี บี อาร์ คาดการณ์ปริมาณอ้อยเข้าหีบในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า พุ่ง ปริมาณฝนดี ราคาน้ำตาลเพิ่ม บราซิลลดการผลิตเป็นผลดีกับราคาอ้อย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยในน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ บี อาร์ อาร์ หรือบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน เผยฝนตกชุก คาดปริมาณอ้อยเข้าหีบในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นี้ พุ่งแตะระดับ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า ล้านตันอ้อย ท่ามกลางราคาน้ำตาลทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น หลังบราซิลลดการผลิตลง ซึ่งจะเป็นผลดีกับราคาอ้อยในปีนี้อีกด้วย โดยทางด้านนายอดิศักดิ์ตั้งตรงเวชกิจ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารอาวุโส ได้เปิดเผยว่าบริษัทคาดการณ์ว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า ล้านตันอ้อย เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด อ้อยเข้าหีบที่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านตันอ้อย สาเหตุเนื่องจากปริมาณน้ำฝนอยู่ในระดับที่ดี ควบคุมต้นทุนการผลิต บริษัทได้วางแผนการปลูกอ้อยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพื่อรักษาค่าความหวานให้อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า ซี ซี เอส ซี ซี เอส Commercial Cane Sugar โดยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตน้ำตาลและลดต้นทุนการผลิตให้ลดต่ำลง นอกจากนั้นบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน ได้นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอีกด้วย ราคาน้ำตาลเฉลี่ยที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ภาพรวมตลาดน้ำตาลทั่วโลกในช่วง หก เดือนข้างหน้าหรือในช่วง คิว สี่ ทับหกแปด ถึง คิว หนึ่ง ทับหกเก้า คาดราคาเฉลี่ยน้ำตาลจะอยู่ที่ราว สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ เนื่องจากปริมาณผลผลิตของประเทศบราซิล ซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลก ค่อนข้างมีความชัดเจนว่าจะมีผลผลิตลดลง รวมถึงความผันผวนของราคาที่ลดลง ภาพรวมตลาดน้ำตาลทั่วโลกช่วง หก เดือนข้างหน้า ไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดการราคาเฉลี่ยน้ำตาลจะอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์ ปัจจัยที่สนับสนุนผลต่อราคาตลาดและปริมาณน้ำตาลได้แก่ หนึ่ง ปริมาณผลผลิตของบราซิล ซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลก ค่อนข้างมีความชัดเจนว่าจะมีผลผลิตลดลง รวมถึงความผันผวนของราคาที่ลดลง สอง เม็กซิโกมีโอกาสที่จะยกเลิกการนำเข้าไซรัปสุโครสจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งปกติเฉลี่ยนำเข้า หนึ่ง ล้านตันต่อปี หากยกเลิกการนำเข้า จะทำให้เม็กซิโกหันมาใช้น้ำตาลมาทดแทนการใช้ไซรัป ซึ่งจะทำให้ความต้องการน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น สาม มีแนวโน้มที่ปริมาณการบริโภคน้ำตาลทั่วโลกจะสูงขึ้น คาดการณ์ว่าปริมาณการบริโภคน้ำตาลจะพุ่งสูงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า ส่วนปัจจัยที่จะมีผลกระทบในทางลบเป็นเรื่องผลผลิตและราคาน้ำตาล ซึ่งอินเดียจะประกาศในสิ้นปีนี้ เพื่อที่จะมีผลในฤดูกาลหน้า เนื่องจากอินเดียมีผลผลิตที่จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นรัฐบาลอินเดียจะประกาศส่งออกน้ำตาล หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านตันในปีหน้า รวมถึงหลายๆประเทศในอาเซียน ได้แก่ จีน อินเดีย รวมถึงไทย คาดว่าจะมีผลผลิตน้ำตาลและอ้อยออกสู่ตลาดมากขึ้น อีกปัจจัยที่เป็นได้ทั้งบวกและลบ คือเรื่องกองทุนที่กำลังจะเข้ามาเล่นในตลาดคอมโมดิตี้ นโยบายการค้าประเทศหลักในโลก ภาพรวมของเศรษฐกิจเหล่านี้อาจจะเข้ามามีส่วนหรือมีผลกับตลาดน้ำตาล มองว่าช่วง สี่ เดือนที่เหลือของปีนี้ ตลาดน้ำตาลจะไม่หวือหวา เพราะปัจจัยบวกและลบมีความค่อนข้างสมดุลกัน และตลาดรับรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับผลประกอบการบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชน ในงวด หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท มีรายได้รวม สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ